One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ วันนี้เจอกัน2รอบนะครับวันนี้ดวงดีนิดนึงหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 วันครับแต่ว่าวันนี้ได้2คลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถเดินตามอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วทีหนึ่ง คันนี้จะไม่มีรถจะไม่มีผานไถนะครับ เป็นรถของช่างพลน้ำมันครับคลิปนี้ วันนี้ช่างพลน้ำมันก็มารับจ็อบครับ ไปดูกันพร้อมๆกันนะครับ ว่ารถไถของช่างอึ่งหรือว่าช่างพลมารับจ็อบอะไรไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ รถเทรลเลอร์นะครับมาต่อพ่วงเทรลเลอร์ได้อีกนะครับ เวลาไปฉีดยา สองถังไปพร้อมกันเลยนะครับก็ รถเทรลเลอร์ต่อ ใช้เทรลเลอร์ตัวนี้ พ่วงกันกับตัวท้ายนะครับก็วิ่งไปได้เลย นี่น้ำหมดครับต้องมาเติมน้ำแล้ว โน่นครับท่านผู้ชม ลิบๆโน่นครับรถ ไทยประดิษฐ์ของช่างพลครับวันนี้ เราไปดูใกล้ๆนะครับว่า ช่างพลเขาเอารถมาทำอะไร ไปเดินไปพร้อมกันครับวันนี้ มาแฟนรายการหรือว่า FC หลายๆท่านนะครับก็สอบถามมานะครับว่า อยู่จังหวัดอะไรนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็ลืมไปนะครับ ลืมแนะนำไปนะครับว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับบางทีอาจจะเป็น FC ท่านใหม่นะครับที่กำลังเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับผู้ติดตามรายใหม่นะครับก็กด Subscribe และ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับ เตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากทางช่องพรรธน์พล ฅนรากหญ้านะครับ วันนี้คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม รถไถไทยประดิษฐ์ ของช่างพลน้ำหมันนะครับ วันนี้ ช่างพลมารับจ้างฉีดยาครับ อยู่ที่ตำบลวังดินอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บริเวณนี้คือตำบลวังดินนะครับ ถ้า เลยออกจากนี้ไปอีกประมาณสัก500 เมตรก็จะเป็นตำบลน้ำหมันของอำเภอท่าปลานะครับโน่นนะครับที่ว่าเห็นต้นไม้ริบๆริบๆตรงนู้นนะครับ เสาโทรศัพท์นะครับ นั่นคือตำบลน้ำหมันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูครับ รถไถไทยประดิษฐ์ของช่างพลนะครับคันนี้ ผมเคยรีวิวไปทีหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ของช่างพลนะครับไม่มีผานไถนะครับเพราะว่าแกไม่ได้ติดผานไถ แกเอาไว้สำหรับฉีดยานะครับ เอาไว้รับจ้างฉีดยานะครับนี่นะครับ คันนี้เป็น รถไถนาเดินตามนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกลับไปดูคลิปเก่าได้เลย นะ เป็นเครื่องของกระทิงแดงนะครับ อันนี้กำลังฉีดยาอยู่ครับกำลังพ่นยาอยู่ อันนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมีผานดันด้วยนะ มีผานดันหน้าด้วย มีผานดันหน้านะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ไม่ได้ใช้ไฮดรอลิก ก็ดัน หญ้าดันกองเล็กๆได้นะครับเพราะว่าเป็นระบบที่ ใช้มือนะครับ ใช้มือโยกคันนะครับนี่ใช้มือโยกนะครับ นี่คือรถไถไทยประดิษฐ์นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับถ้าเราไม่ ติดตั้งเป็นผานไถนะครับเราก็สามารถที่จะมาต่อเติมเป็นรถ ฉีดยาได้นะครับเห็นไหมครับ โน่นครับช่างพลกับทีมงานของช่าง พลนะครับ กำลังฉีดยาคุมหญ้านะครับ เรียกว่าคุมแห้งนะฮะ บางคนอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมได้ดินขาวเลยนะดินขาวแล้วทำไมต้องฉีดยาด้วยนะครับ ก็เป็น พิธีกรรมวิธีการหนึ่งของชาวนา แถบนี้นะครับว่าถ้าหว่านข้าวปุ๊บนะครับก็ต้องมาฉีดยา คุมหญ้าไว้ก่อนนะครับ นาแปลงนี้นะครับไถ หว่านไปเมื่อวานนะครับหว่านไปเมื่อวานนี่ หว่านปุ๊บก็วันนี้ก็มาฉีดคุมหญ้าไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า ถ้าฝนตกมานะครับฝนตกมามันก็จะทำให้หญ้าขึ้นมาแต่ทีนี้นะครับว่าถ้าเกิด ฝนตกมาแล้วหญ้าจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าฉีดยาคุมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันต่อนะครับ บางทีบางท่านนะครับอาจจะ อยากรู้รายละเอียดมากนะครับ รีวิวคันนี้ผมเคยรีวิวไปทีหนึ่งแล้วนะครับว่ารถไถที่ติดดิสเบรกคันแรก ผมรีวิวไปแล้วนะครับนี่รถคันนี้จะพิเศษกว่ารถคันอื่นนะครับว่า ถ้าขึ้นเขาหรือว่าขึ้นเนินนะครับ ถ้าจอดอยู่นะครับสามารถเบรกได้นะครับ เบรกได้โดยไม่ให้รถถอยนะครับ รถหลายๆคันที่ รถไถ ไทยประดิษฐ์หลายๆคันนะครับที่ทำแล้วเนี่ย รถจะไหลนะครับแต่ว่าคันนี้จะมีพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือจะมีดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกข้างช่างพลได้ นำดิสเบรกของรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับก็มาติดตั้งที่ล้อหน้านะครับนี่เห็นไหมฮะผู้ชม มาติดตั้งที่ล้อหน้าเลยนะครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้น อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็ช่วยให้รถไม่ไหลเวลาขึ้นเนินหรือว่าตอนเครื่องดับนะครับ อย่างน้อยก็อุ่นใจไปเปราะหนึ่งนะครับว่ามีดิสเบรกถ้าไม่มีดิสเบรกนะครับเครื่องดับกระทันหันรถอาจจะถอยหลังได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อช่างพลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรของช่างพลไว้ให้นะครับ คันนี้นะครับช่างพลต่อเองนะครับ โครงรถไถเป็นของแกเองนะครับเป็นของช่างพลแล้วก็เครื่องก็เป็นของช่างพลเอง ช่างพลก็ไปดูตัวอย่างมาจากช่างพุทธนาต้นโพช่าง เนตรน้ำหมันนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองนะครับคันนี้จะยาวนะครับน่าจะประมาณ1.50 เมตรถึง1.60 เมตรนะครับคันนี้ความยาวของช่างรถช่างเอิงนะครับ จุดประสงค์เขาก็คือเอาไว้สำหรับลากจูงนะครับ เอาไว้สำหรับลากจูงแล้วก็ สำหรับฉีดยา นะครับนี่คือ สภาพแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ คันนี้ผมเคยสอบถามช่างอื่นแล้วนะครับว่า หมดงบประมาณไป ไม่ถึงหมื่นนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าไม่นับรวมโครงกับเครื่องนะครับ หรืออาจจะหมื่นต้นๆนะครับอาจจะหมื่นต้นๆ เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ แดดกำลังร้อนเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม แดดกำลังร้อนเลยมองดูไม่มี เมฆมีไม่เท่าไหร่เองครับอากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ถ้าผมใส่แว่นตาแล้วดูอาจจะหล่อเกินจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะแสบตาครับอากาศร้อน โอเคนะครับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านนะครับผมจะพยายามนำคลิปดีๆนำสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับเพื่อนๆกับ FC ใหม่และเก่าได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ